อ.บ่าวสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับ ตรงกับวันพุธที่ 19 นะครับพฤศจิกายน 68 นะครับผมโอ้โหมาพร้อมกับบรรยากาศนะครับฝนตกนะครับ <laughs> ในสวนมะพร้าวในฝนตกนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับผม นะครับ นะครับสดชื่นกันยังไงวันนี้ขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับ นะครับผม เข้ามาแล้วขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็คัดเน้นเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะนะครับเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางฝั่งนี้เป็นแนวทางฮานอยสถิตินะสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ก็คัดเน้นที่เก่าเนาะนะครับขอสรุปผลก่อนในสมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยสถิติเมื่อวานเป็นมัดรวมเนาะนะเป็นซึ่งเป็นมัดรวมผมนั่นแหละนะครับผม นะครับสรุปผลก่อนนะวันนี้นะครับโอ้โหนะครับฝนตกทั้งวันเลยนะครับ 2-3 วันละนะครับสำหรับฝนเนาะนะครับ ฝนตกปลอยๆนะครับแถวนี้ก็จะเป็นหน้าฝนแล้วนะครับผมเนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆขอสดชื่นกันสำหรับวันนี้เนาะนะครับเทียบเคียงสีน้อยนะฝั่งนี้เป็นทางฮานอยสถิติผมเนาะนะครับ มีน้อยกิจเนาะ น้อยกิจนะครับพิเศษเนาะ ปกติ แล้วก็ VIP นะครับผมนะครับเป็นมัดรวมนะครับผมน้อยกิจเมื่อวานนะครับ49357เนาะ49357เนาะแล้วก็ พิเศษ36602 36602เนาะนะครับแล้วก็ปกติ75375นะ75375นะแล้วก็ VP 15107 15107นะครับสำหรับ VIP นะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางเนี่ยมาเช็คนะครับผมเนาะนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายด้วยนะมาเช็คนะครับเวลาผมลงคลิประบบจะได้แจ้งเตือนเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เนาะไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรเนาะนะเวลาผมลงคลิประบบจะแจ้งเตือนไม่งั้นระบบไม่เด้งถ้าไม่มีคอมเมนต์นะครับผมเนาะนะครับดูสรุปผลเมื่อวานนะครับผม3993นะในตัวเด่นวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาเช็คเทียบเคียงซีน้อยน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับสลับสรุปผลเนาะนะฝั่งนี้มีเด่นตารางด้วยนะกระชาติเมื่อวานนะครับ01432เนาะนะครับเมื่อวานนี่34 35 36เลยนะครับไม่มี32เมื่อวานนะครับผมตารางก็ไม่มีนะครับ14อ่ะ14ก็ไม่มีนะเพราะว่า3กับ9ในมาชิกนะครับสำหรับกระชาติมาเด่น3อยู่กระชาติเนาะนะครับ แล้วก็นกิจนะครับ49357 49339นะครับมาในตัวเด่นนี่เลยนะ มาในตัวเด่นนะครับ3993ตารางก็ลง นะครับ ตารางก็ลงเนาะนะครับมาในตัวเด่นเนาะ นะมาเป็นคู่ในมาชิกแล้วเข้ามาขีดเขียว57มีไหม57ไม่มีนะเพราะว่า3กับ9นะครับ แล้วก็พิเศษนะ36602 36602ไปเข้าตารางนะตารางเดินดีเนาะ ตาราง02366นะครับอันนี้99เนาะนะครับ นะครับเอานะครับ ตาราง0220เนาะ ช่วงนี้นะครับผมแล้วไม่ค่อยมาขีดเขียวเนาะแล้วปกติ753 75นะ753 75โอ้โห35ตัวนี้มาในตัวนี้เลยนะครับผมโอ้โห3553นะครับ มาตัวนี้เลยนะครับ753มีไหมอันนี้35ก็มานะ35ก็มาช่วงนี้เนาะนะครับ75ไม่มีนะครับ75ไม่มีเนาะนะครับผมนะครับแล้วก็มาขีดเขียวเนาะ BP 15107 15107นะครับไม่มีเลยมาสินะ3กับ9เนาะเอานะครับเมื่อวานตารางนี่เขียวหมดเลยนะครับตารางนี่เขียวหมดเลยนะมาเช็คดูแล้วกันว่าเข้ารอบไหนบ้างเนาะ เนี่ยตารางเนาะเขียวหมดเลย02 93 39เนาะ นะครับผมแล้วก็3553ในตัวนี้เลยนะครับในรอบปกติเมื่อวานนะ นะครับผมอ่ะอันนี้เขียวหมดเลยอ่ะก็ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะวันนี้ตามกันต่อในมาชิกสลับในทางฮานอยสถิติผมเนาะฝั่งนี้เนาะที่ชอบแค่ไว้จดไว้นะเป็นสูตรเป็นแนวทางในมาชิกแนวทางมีเข้าไม่หลุดเลยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับสำหรับในทางผมก็คัดแล้วล่ะนะครับผมอ่ะตามกันต่อเนาะฮานอยสถิติเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์นะครับ ฮานอย สถิติเนาะนะครับการคำนวณแนวทางมันก็มีทั้งในทางสถิติแล้วก็ในทางสูตรนะครับ วันที่19เนาะ 9/11/68เนาะนะครับผมเนาะนะครับอันนี้ก็คัดเน้นคือเก่านั่นแหละนะครับสำหรับสูตรแนวทางเนาะ นะครับตัวเลขคัดแล้วนะครับผมเนาะคำนวณมาเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็มานะครับเขียนให้มาชิกได้ชมกันมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ นะครับเด่นผมเด่นนี่นะสลับในวันนี้นะครับ3กับ6นะในตัวเด่น3กับ6 6กับ3นะบางทีเข้ามาเป็นคู่ต้องระวังนะมาสิ3 6 6 3เนาะนะครับแล้วก็ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับผม ตัวเด่นเนาะนะครับสลับการลงแนวทางเนี่ยมาชิกบาบานผู้อาจจะลงสายนะครับผมลงสายนี่แสดงว่า <laughs> มีธุระรอบเช้าเนาะนะครับก็จะพยายามให้ลง นะครับให้เป็นในรอบปกตินี่แหละจากแนวทางแต่บางวันมันก็ติดธุระบ้างเนาะนะครับแต่ก็ลงทุกวันนะมาชิกนะครับขออภัยไปด้วยนะครับผมตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเนาะนะครับก็มีนะครับ37เนาะนะครับ38 39นะเด่น3นะแล้วเด่น6อ่ะนะครับ61เนาะ62 60นะนะครับเบิ้ลนะ33 66สำหรับแนวทางเบิ้ลเนาะนะครับยังไว้ใจไม่ได้สำหรับแนวทางเบิ้ล นะครับ แคปเลยนะครับมาดูตัวเน้นเนาะ3663นะบางทีเข้ามาเป็นคู่วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะ37 38 39ผมเน้นนะครับสลับเด่น3เนาะนะครับผมนะครับคาดแล้วนะครับและเด่น6อ่ะ61 62 60นะครับเน้นนะ6006ในมาเช็คนะช่วงนี้ระวังกระโดดหัวเนาะเบอร์9ในมาเช็คในตัวนี้นะครับบางทีต้องระวังในตัวรองเนาะนะครับ33 66สลับในทางเบิ้ลนะครับผมแคปเลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผมเนาะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม361นะแล้วก็238เนาะแล้วก็360นะสลับชุด3ไปนั่งกับ3ชุดที่เข้ากัน นะครับ นะครับมาดูเด่นตารางฝั่งนี้จะมีเด่นตารางเนาะ เด่นตารางนะครับเด่นตารางเนาะ นะครับพี่มาชีบางคนบอกว่าเด่นตารางมาจากไหนเด่นตารางก็คือมาในตัวเน้นผมนั่นแหละนะครับผมเนาะผมยกมาไว้สลับสายนั่งวินเนาะ นะครับถือเด่นถือว่าคัดและเด่นสุดแล้วก็เลยมาไว้บนตารางนะสำหรับเด่นตารางตารางถือว่าเด่นดีนะมาเช็คนะครับผม มาดูตารางนะเมื่อวานตารางเขียวหมดเลย ตารางมีนะครับ3มี8มี0นะครับ แล้วก็มี6ก็มี7นะสำหรับเด่นตารางอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับในทางฮานอยสถิตินะประจำวันพุธที่19นะครับพฤศจิกายน68เนาะ3663นะเป็นมัดรวมนะเห็นไหมเช็ควิธีปลอดภัยกันในตัวเด่นเนาะนะครับบางทีเข้ามาไปคู่เมื่อวานนี้มา39นะครับผม37 38 39นะผมเน้น38สลับเด่น3บางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยเนาะอันนี้คือตัวเน้นวงสีแดงและ3เลขเด่น6 6 1 6 2 6 0ผมเน้น60นะระวังกระโดดหัวด้วยช่วงนี้นะครับเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยเนาะเบิ้ล3366นะสลับในทางเบิ้ลนะครับผมนะครับแคปเลยนะสลับในชุดจับผู้เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี361 238แล้วก็360นะอันที่3นั่งนะครับตารางเมื่อวานเขียวหมดเลย8มี0มี3มี6มี7สลับเด่นตารางชอบตารางแคปตารางชอบจะคู่เด่นแคปจะคู่เด่นชอบ3นั่งแคป3นั่งวิธีปลอดภัยเป็นตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายนะครับผมขอเป็นวันดีๆใส่ฮิมาชิทุกคนไว้ด้วยกันละกันสลับวันนี้เนาะประมาณ2ที่นั่ง3ที่นั่งสลับวันนี้ก็ขั้นแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกนะขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันละกันนะครับวันนี้มีพัฒนาด้วยนะสมาชิกพัฒนาถือว่าเดินดีอยู่นะสำหรับสูตรในทางลาวพัฒนานะครับก็คาดเน้นทุกๆแนวทางนะในทางไหนเดินดีก็คือเดินต่อในทางไหนเดินไม่ดีก็คือปรับแต่งแก้ไขไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับผมช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับไว้เจอผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ